สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีวันศุกร์ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูผักหลังบ้านเรา เช่นเคย แตงกวาเรากำลังขึ้นสวยมากเลยนี่ ว้าว นู่นนะคะ โอ้โห เราจะได้กินแตงกวาแล้วนะคะทุกคน ดูนะ ขึ้นสวยมากเลย นี่นะคะ ว้าว ผักของเรา รอลุ้นนะคะ ผักของเรานั้นจะรอดหรือไม่รอด <laughs> อันนี้ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งกำลังขึ้น กำลังขึ้นแล้วนะคะ ผักบุ้ง อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งนะคะ ที่เราเพาะไว้ไรกล้วยจะสุก อันนี้เรามารดน้ำแล้วนะคะ ก็เลย น้ำก็เลยชุ่มแล้วนะ ตอนเช้านี้เราก็ ไม่ต้องรดแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าชุ่มฉ่ำแล้วนะ ชุ่มฉ่ำแล้ว นี่นะคะ นี่ผัก สวนครัวของเรานะคะ
แต่เกินกินนะ
อ้าว คู่หูเก็บผักแล้วนะคะ ผักสวยมาก
ผักกำลังสวยกำลังกิน
เออ ผักสวยกำลัง
โอ้นี่เดี๋ยวกินไม่ทันนะนี่
สวยกำลังกินเลยท่านผู้ชม
เธอไปซื้อสลัดมาเลยน้ำสลัดมาเลย
หืม
ซื้อน้ำสลัดมาเลย เอามายำสลัดเลย
อืม โอ้ผักงามเนาะ
งามงามงาม
เออ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มงามแล้ว
อืม เดี๋ยวมันจะแก่
เดี๋ยวมันจะแก่เกินกิน
มันจะแก่เกินกิน
แล้วเราจะไปกินกับอะไรล่ะ
โอ้ยเขากินกับน้ำพริกก็ได้
เหรอ
ไม่ต้องรอสลัดหรอก ไม่ต้องรอกินกับอันนี้หรอก
อืม
เออ เอฟซี
เลือกเอา
นี่นะ
เลือกเอาต้นใหญ่ๆมันนะ
นี่นะเอฟซีเนาะ
ต้นเล็กมันจะได้โต
อืม นั่นไงตรงเธอนั่นแหละแน่นเลย
เออพอแล้วหาเลยหาเก็บเอาเลย
นี่นี่ โอ้โห เต็มชุดเต็ม
เออ
มันหนาวขนาดนั้นเลยเหรอ
มันหนาวสิ
หืม
นี่นะเอซีโอ
นี่ไงเห็นไหมตรงนี้แน่นขนาด
้สวยแล้วนะเก็บออกนะมันแน่นเกิน
อืม อุ้ยมันอ่อนเลยเนี่ย
เออมันอ่อนนะ
พาร์ท เอฟซี ดูนะฮะทุกคน โอ้โห แบบกำลังน่ากินเลยอ่ะ
ถุงเรามีไหม ต้นไหนมันโตก็ดึงเอาเลย
อืม
ค่อยหาถุงก่อนนะ
<laughs>
พอเรากินผักหมดเราก็ได้กินข้าวโพดเนาะ
พอแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
นะนี่นะคะเอฟซี เขาเรียกว่าเก็บ
สวัสดีค่ะเอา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 ใครมาใครมา
เก็บ เก็บไปพอแต่กิน
ใครมา
เอาเสือมา
ใครมา ใครมา ใครมา
เก็บเก็บพอแต่กินนะทุกคนเพราะว่า
เออ ใครอยากก็มาเก็บเลย
เราก็กินอันนี้นิดกินอันนี้หน่อย
เออ
โอ้โห
กินไอ้นั้นนิดกินอันนี้
อะไรผักอะไรเยอะแยะตรง
เพราะว่า
หน่อย
นี้
อันนี้คือ
มาเสือมาเร็วๆ
เราไม่
เสือมา
อันนี้คือ
ได้เดินมาประมาณสัก
โอ้โห
สวนรวมใจนะคะสวนรวมมิตร
อาทิตย์หนึ่งเกิดอะไรขึ้น
ตะลึงเลย
รวมใจเราปลูก
เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้น
กินด้วยกัน
แล้วแล้วไอ้
ตรงนี้
นะคะ
นั้นโตกินพอกินได้ยังอ่ะ
กินได้ลองเอาไปกินดูสิ
ดูคุณผู้ชมดู
นี่
ผัก
อะไร
เสือ
ลูก
เนี่ย
นี่มันผักอะไรนี่
ผักใหม่
ไม่เคยเห็นมาก่อน
โอ้โห
เออ
มัน
นั่นแหละ
อาทิตย์เดียวมันโตมันโตขนาดนี้เลยเหรอ
กินได้เหรอ ฮะ
โอ้ย มันเริ่มโตแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว มันคือผักอะไรเนี่ย
ก็ ก็พี่รักบอกว่าผัก
ดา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 ดูดู
ก็พี่รักบอกว่าผักกินได้
ดูด้วยดู เหรอไม่
อืม
เราไม่เคยกินแล้วไม่เคยเห็นแล้วมันกินยังไงเนี่ย
ข้าวโพด
ฮะ
ต้นหอม
อีกหน่อยเราก็มาก่อไฟแล้วก็จี่ข้าวโพดกัน
ฮะ เราไม่ได้มาแค่สิบวันทำไมมีผักอะไรเกิดเยอะแยะเนี่ย
เอ้
เออเยอะแยะเลยนะเสือ
ย
ไม่ไม่อันเนี้ยทำไมมันโตได้ขนาดนี้เชียวเหรอ
สลัดเออ มันโตไวนะ
ปกติผักสลัดจะปลูกยากนะดาด้า
สลัดสลัด
เหรอ
เออ
ดาด้าเก่งมากเลยนะ
โอ้ย
ปลูกผักสลัดงอกเต็มเลย
ไม่เห็นเหรอตอนที่เราปลูกตอนนั้นน่ะ ผักกาดหอมน่ะ
โห
ผัก สลัดที่มันหอมกระหล่ำ
โอ้และสลัดอะไรมีข้าวโพดด้วยเนี่ย
เอาสวนรวมอะไรนะ สวนรวมมิตร
สวนรวมมิตร
สวนผสม
อืม
เขาแบบทำแบบสวนผสม
แล้วก็มีถั่วฝักยาวอีกเอ้า
มีถั่วฝักยาว
ไม่ได้
หืม
ต้องไปเอาน้ำยาของค่อยมาฉีด
นี่นะคะ เอฟซี
ตอนนี้แมงกินถั่วฝักยาวแล้ว
เออ เออ
โน่นอยู่หลังบ้านอ่ะ ผสมน้ำเปล่า
ขอหน่อย ขอหน่อยนะ
ควันควันควันใช่ไหม
ขอหน่อยนะลม
อะไรนะไม้ควันอะไรนะ
ลมควัน
น้ำส้มควันไม้
เออน้ำส้มควันไม้
เออ
เอามาสีด
แม่มันชอบกินนะถั่วฝักยาว
กระบอกเราก็มีแล้ว
เออ ของเรานี่แตงแตงกวากำลังขึ้นสวยเลย
อืม
เออเดี๋ยวต้องเอามาฉีดแล้ว
นอกจากผักแล้วยังมีผลไม้อีกดูดิ ต้นอะไรต่อต้นอะไรเนี่ย
รวมมิตรกับจังวะ
สารพัดอย่างเลยเนาะ
ต้นรวมมิตรบอก
นี่
อืม
อืม
นี่
สารพัดอย่างเลย
โอ้ดาด้าเนี่ยเก่งจริงๆปลูกอะไรก็ขึ้นหมดเลย เมื่อกี้เห็นดูกล้วยกล้วยเป็นอะไร
กล้วยกำลังจะออกปี ดูซิปลูกแค่
ไหน
ไหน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 
สามสี่เดือน นั่นไง
โอ้
ปลูกแค่สามสี่เดือนเอง
กล้วยจะออกปีดาด้าหันมา
ไหนปีอยู่ไหน อ๋อ นี่เหรอมันอวบอวบ
โอ้
อ้าว
เห็นไหมท้องกลมแล้ว
เหรอ
มันท้องแล้วคุณผู้
โอ้
เออ
ชมกล้วยตั้งท้อง
ยกล้วยท้องแล้ว
เห็นจะจะต่อหน้า
โอ้โหกล้วยท้องแล้วท่านผู้ชม
เออกล้วยท้อง ปาดอวบใหญ่ด้วยนะ เออ อยู่เย็นเป็นสุข
เดี๋ยวมาลุ้น
ให้โตให้โต
เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนมันคลอดนะ
อ๋อกล้วยท้องเป็นอย่างนี้เองเหรอ
เออ เราก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเราไม่ได้สังเกตขนาดนี้
เฮ้ย จริงเหรอ
เออ
ปกตินะ
เขาบอกว่าไงนะ
ไม่เราไม่ได้สังเกตอะไรกัน
นั่งเฝ้าเลยเขาบอกว่ามัน
กล้วยท้อง
มันจะออกพวดพวดพวดแล้วให้เราขอหวยเลยนะเขาบอก
นี่ กล้วยตั้งท้องมันเป็นแบบนี้เองเฮ้ย
อ๋อ โอ้มันแน่นมากนะคณะถ้าแน่นอย่างเงี้ยมันจะไม่โตได้กินนะ
ไม่เขาจะแยกแล้วมันมันน่ะมีที่แยกอยู่นะ
อ๋อจะจับแยกก่อนนะ เออเนี่ยมันต้องแยกแบบนี้นี่นี่
เออ อืม
แยกแบบนั้นเลย
อันนี้มาจากไหนเนี่ยทำไมใหญ่กว่าเพื่อนอ่ะ
มาจากอะไรนะ
<chuckles>
ท้ายทุ่งหรือมาจากไหนนะ
เออเออ
อ๋อย้ายมาปลูกจากหลังบ้านค่อยแน่เลยเนี่ย
เออ
อ๋อ
<chuckles>
โอ้
ผักเต็มเลยท่านผู้
ยโอ้ยลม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 
อ้าวอ้าวอ้าวระวัง
ชม
มีสารพัดอย่างเลยคุณผู้ชมผักประมาณ
นะ
เออ มีสารพัดอย่างเลยงานนี้
ผักประมาณยี่สิบอย่างผลไม้อีกสิบอย่างนะฮะก็รวมเป็น
เออ
เดี๋ยว
สามสิบอย่างนะฮะ
เดี๋ยวถ้าข้าวโพดขึ้นแล้วเจ้าจะเข้าไม่ได้มันจะเป็นดงข้าวโพด
เออจะเป็นดงข้าวโพดเลยเนี่ย
เหรอ โอ๊
เออ
ย
มันจะเป็นดงข้าวโพดเลยนะ
เออ
อืม
อ่ะไปดูของย่าชิต่อคุณผู้ชม
เดี๋ยวคอยดูนะเสือ
<chuckles>
ฮะ
ฉันมีไอเดียดีๆกว่านี้
อะ
อ๋อ
เพราะว่าอะไร
เออ
เพราะว่าฉันกำลังจะไปซื้อสายยางนี่เห็นไหมสายยางมัน
เหรอ
อืม
ไม่ถึงมันมันสุดแล้ว
เออ เออ
ฉันก็จะไปซื้อ
อืม
เออ
แล้วก็สปริงเกอร์ก็ซื้อมาแล้ว
อืม
เออเออ
ลงทุนเองแต่ทำ
อืม
เออ
เพื่อส่วนรวม
อืม
กินด้วยกัน
เออ
อืม
ที่ครัวกลาง
อืม
ค่อยก็จะเปิดสปริงเกอร์ใส่เลย
โอ้โฮดี ๆๆ
เออ
ๆ ๆดี
เปิดสปริงเกอร์ใส่แล้วไม่ต้องยื้อรถ
ๆ ๆ ใช่ๆ ๆๆอืม
อืมแล้วมันก็จะ หมุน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 เหมือนคอสมอสนะเหมือนแปลงคอสมอสนะ
อืมๆ อืม อืม
พงสุดา
<chuckles>
เขาแก่แล้วพง
<laughs>
พงมาดูผักบุ้งมันกินไม่ได้แล้วนะมันแก่
เสือ เสือทำไม เสือทำไมต้องวิ่งขนาดนั้น <laughs> เออ
ไม่รู้เขาวิ่งอะไร
นั่นแหละ ค่อย ค่อยตกใจว่าเสือเขาวิ่งหาอะไรอะ
ตัดทิ้งเหอะให้มันงอกแขนงขึ้น
โอ้โฮ
ดูดูดูเขาบอก
ใหม่
เมื่อเจอผักย่าชิถึงกับ
มา ถึงมาบอกว่าให้ตัดทิ้งเลยนะย่า
<chuckles>
มาถึงให้ตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งเหอะ ตัดทิ้งค่อย
เออไม่ได้ดูแลไม่ได้ปลูกบอกให้ตัดทิ้งเลยคนที่ปลูกอะ
ค่อยแนะนำว่าตัดทิ้งแล้วให้มันงอกกิ่งงอกแขนงขึ้นมาใหม่
อ๋อหมายถึงว่าตัดครึ่งหนึ่ง
ไม่เป็นไร
เพราะว่ามันกินไม่ได้
ให้มันขึ้นใหม่บ่
มันแก่
อ๋อ มันแก่แล้วบ่
มันแก่
เจ้าอย่าส่อง
โอ้อย่าพูดแรงไปเนาะย่าพูดเบาๆก็เจ็บ
มันเคี้ยวไม่ได้
เสือ
นะบอกว่าย่า
เสือ
ดาด้าเคี้ยวไม่ได้แน่นอนค่อยการันตี
แล้ว เสือแล้วอันนี้แก่ไหม เสือ แล้วอันนี้แก่ไหม
แกหมดเลย
เอออันนั้นก็แก่
แกหมดแล้วนี่นะ
ประกาศ ประกาศขาวกลายเป็นประกาศเขียวแล้วเนี่ย
มันกินไม่ทันมันก็เลยแก่
มาสวนผักพงสุดาเนาะ
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะตอนนี้
ผักบุ้งก็แก่ผักกาดขาวก็แก่
เรามามาดูสวนหญ้าชินะคะ
ผักชีลาวก็แก่ดูดิ
แกหมดเลยบ่ แกหมดเลยบ่เสือ
บุก เสือ
ทุกอย่างแก่หมดแล้วกินไม่ทันดูดิ
เสือ เสือ เสือดูแตงไป
อันนี้ไม่ได้แก่แล้ว
นะ
อันนี้ได้ตุยแล้ว
แล้ว ตุยแล้วนะ
ตุยแล้วนี่ไม่เหลืออะไรแล้ว
ทำไมมันอายุสั้นจังเลย
ไม่ ไม่
ฮะ
เนาะ อยากให้มันอยู่แบบหลาย ๆ เดือนเนาะ
โอ
อืม
เอ้อ
ก็หมดอายุไข
ย
หมดอายุขัยแล้ว เอฟ ซี เอ้ย
หมดเวลา
นะ อ่าได้เวลา
มันเห็น
ที่เรา
แล้ว
ไหมปลูก
จะมา
แล้วอันนี้ก็แก่
ปลูกหน้าแล้ง
พบ
แล้วบ่นี่
มันไม่ได้แล้ว
กัน
อันนี้ก็แก่บ่
ฮะ
ฮะ
เนี่ยอันนี้ก็แก่บ่
อืมอันแก่แก่มากแล้วเคี้ยวไม่ได้แล้วดาด้าเริ่ม
อ๋ออันนี้เคี้ยวไม่ได้เสือบอกเคี้ยวไม่ได้
ดาด้าเห็นว่า ถอยแล้ว
อะไรก็เคี้ยวไม่ได้
อันนี้เป็นผักอันนี้แล้วเดี๋ยวจะอันนี้
แต่ยังมีอันนี้อันนี้รอบสองนะฮะ
อ๋อ ผักบุ้งขึ้นมาใหม่แล้ว
รอบสองอ๋อรอบใหม่รอบใหม่
ผักบุ้งรอบสองแล้ว
อ๋อ ผักบุ้งล็อกสองเอฟซี
แล้วก็ข้าวโพดนี่นี่ข้าวโพดนี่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 กำลังงอกเนี่ยอันนี้เป็นน้องใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ
เออ อ๋อ ผักบุ้งกำลังขึ้นมาใหม่
โอ้ข้าวโพดเขา หย่อนหย่อน
นี่นะเอฟ ซี เอ้ย
ไอ้นั่นเลอะเยอะเกิน
นี่นะ
มันแยกแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันไม่ได้กินลูก
อืม
มันเยอะ
อือ
อืมมันแน่นเกิน อืมเจ้าของตัวจริงกลับมาแล้วนะหลังจากที่
กลับมาแล้ว
เราก็ช่วยเขารบอยู่สองวัน
หายไป หายไปสองวัน
อืม
ยาหายไปสองวัน
สองวันกลับมาใหม่
กลับมาแล้ว
อันนี้จะ กลับไปวันอาทิตย์นี่จะเกี่ยวไปให้บุญเหลือบุญรอด
อ๋อ
ก็ไม่อยากตัด
ที่ว่าไม่ตัดทิ้งก็เพราะ
อ๋อ
อ่า
สาเหตุนี้เอง
โอเค
ก็จะเกี่ยวใส่กระสอบแล้วไปให้บุญเหลือบุญรอดที่บ้าน
อ๋อย่าจะไปเลือกตั้ง วันอาทิตย์
อืม วันไหนกับวันไหน
วันอาทิตย์วันอาทิตย์วันอาทิตย์
ไปเลือกตั้งบ่
ไปเลือกตั้งวันอาทิตย์
ไปเลือกตั้ง
อ๋อขอให้
อืม
เลือกตั้งวันอาทิตย์ก็จะเอาไปให้งัว
อืม
ขอให้เดินทางปลอดภัย
ให้บุญเหลือบุญรอด
ยังไม่ถึง
จ้า วันอาทิตย์นี่แหละวันนี้วันศุกร์
สวัสดีค่ะ
เออ
เสาร์อาทิตย์จะถึงแล้ว
อ๋อ จะถึงแล้วนะ
นั่งรถโดยสารกลับบ่
นะคะไม่ค่อยได้ขึ้น
<coughs>
นี่แหละรถยนต์นี่แหละ
มาสวนยาชีนะคะโอ
อ้าวเหรอใครไปส่งอ่ะ
้ยผักบุ้งนะ
ไม่รู้เหมือนกันใครเป็น
อ้าวป้าป้า
คิดถึง
ผู้รับ
ดาก็ต้องไปเลือกด้วยไม่ใช่เหรอ
ไปไปหมดเลย
อ้าวป้าดาก็ไป
อ้าว
เสือก็ไปไม่ใช่เหรอ
ไปกันหมดเลยเราเลือกอยู่จำปาดง
อ๋อ
อ๋อเพราะว่าเสืออยู่จำปาดง
อืมแอร์จะไปด้วยปะล่ะ
ไม่ เราเลือกไม่ได้ เรายังไม่ได้ย้ายมา
อ๋อ
ไม่แล้วก็ไปส่งไว้จนถึงเตางอยแล้วแอร์ก็นั่งรถกลับสุรินทร์ไงไปเลือกตั้งที่สุรินทร์
โอ้ ไม่ได้ไป
หาไม่ไปเหรอ
เออ ไม่ได้ไปเลย
เอาเดี๋ยวเขาไม่ให้ใช้สิทธิ์ในอนาคตนะห้ามเป็นนายกห้ามเป็นอะไรอย่างนี้นะ
ใครจะไปสมัครนายก
อ้าวก็คุณขาดการเลือกตั้งแล้วก็ไม่ให้สมัครนะสิ
แล้วก็เลือกตั้งอยู่จำปาดงเนาะ
นี่นะคะเอฟ
ครั้งแรก
ซี ไม่เป็นไร เพื่อนๆไปเลือกตั้ง เราก็อยู่นี่แหละ
นึกถึงเราก็ปลูก
คุณที่รับ
อ่าสำหรับ
ไม่ทันนะ
ชมนะครับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี
ย่าชี
นี่นะคะ
ฝากดูคลิป
เอาไป
นี
เมื่อวาน่นะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะดู
ผัดกิน
นี่นะคะ
คลิปให้สักหนึ่งคลิป
งามแท้
สวัสดีค่ะ
เนาะนะฮะ